ฮะ Nummer 18 อ๋อ 19 <laughs> แมนแมนมื้อนี้ตอนเช้าวันที่ 19 มีนาคมนะคะพี่น้องคะเราก็เมื่อวานวิไลกับพ่อใหญ่พักอยู่ที่เมืองที่หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านแบคิงนะคะเนาะบัดมื้อนี้พากันมาพักที่
Wir nähern uns dem Wasser.
แคมนิตยะแคมนิต
An der Würschnitz heißt der Bach.
Hä? น้ำอีกแคมนิตนะ
Bei Chemnitz.
แคมนิต bei แคมนิตนะคะพี่น้องคะอยู่ที่เมืองแคมนิตนะคะเนาะกวิไลก็บอกแล้วเด้อค่ะว่าเราจะค่อยๆตะลอนเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะพักหมองหันแวะเที่ยวหมองนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องคะชมหมองหันชมหมองนี้ไปหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านแก่ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ไปหมองหันหมองนี้พักไปเรื่อยๆพูนประมาณตะล่อนอ้อมไปที่จริงมันตรงไปกับบ่ตรงแล้วค่ะพากันอ้อมตะลอยตะลอยตะลอยไป <laughs> อ้อมไปเรื่อยๆอ้อมไปหมองหันไปหมองนี้ไปเที่ยวไปเรื่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนอนหมองหันนอนหมองนี้นะคะเมื่อนี้ก็มาจอด นอนอยู่ข้างเมือง ข้างเมืองก็ออกมานอกเมืองน้อยนึงแหละค่ะ แต่ว่าชื่อเมืองแคมนิตนะคะ Wie viel Kilometer von hier nach Zentrum?
Ah, 7 oder 8.
ฮะ
7 oder 8 Kilometer.
ฮะจ้างห่างจากเมืองแคมนิตนะคะห่างจากตัวเมือง ห่างจากตัวเมืองแคมนิตก็ประมาณ8หรือ9กิโลนะคะพี่น้องคะเรามาข้างนอกเรามาพักอยู่ข้างนอกนะคะ เป็นลานจอดรถหมองนี้หมองนี้มันจะเป็นwhat is that ที่รัก here? What is that?
Ein Wasserschloss.
ฮะจ้ะ
Ein, was? Das ist ein Hotel.
อ๋อ
Da steht, schau, Golfanlage, Schlosshotel und Reithalle. You can riding, you can
Hotel ja.
Hotel.
The andere Hotel.
Altes, aber sehr, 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 sehr teures. Denke ich mal.
Die teuer ist a
Ja.
Teuer.
1616 ist das gebaut, schau.
Peng, ja.
Peng, ja. Und da schau, 1616.
Peng. The Hotel แพงเนี่ย
Ja.
แพง for the นะ
Das ist schon 400,
Beginn นะ
400, ne, das Schloss ist schon 400, 409 Jahre alt.
Yeah, this a begin.
Ja.
Sechzehn, sechzig, sechzehn, sechzehn.
16. Jahrhundert, 1600, genau.
อ่า สร้างตั้งแต่สมัย1616พี่น้องค่ะ <laughs> พูนเดี๋ยวไปเลยเสเบิงพี่น้องเห็นบ่ค่ะอันยอดยอดพุ่นอันยอดยอดตรงมือวิไลซีเนี่ยเนาะค่ะเนาะ1616เนาะค่ะปี1,100ปี1616พี่น้องค่ะเริ่มสร้างเนาะสร้างมาตั้งแต่พุ่นละค่ะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะปิด เดี๋ยววิไลถามพ่อใหญ่ก่อน พี่น้องคะคนทางนี้เริ่มแบบจะขึ้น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 ไปทางเหนือของเยอรมันเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าทักทายกันสิแบบว่ามอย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 อัน <laughs> วิไลไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาทักวิไลห้อยห้อยห้อย <laughs> วิไลว่าหอยพอหอยเมมึง <laughs> บัดอันห้อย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 อีหยังนี่ล่ะบางเขตของสวิตเนาะวิไลก็บ่ฮู้จักวิไลก็ด่าหมู่ <laughs> ของอันแฟนเก่าหอยพอหอยเมมึงสิว่านะ <laughs> ธรรมแท้เขาทักทายกันเนาะค่ะทางพี่ก็ถ้าเป็นเว้าภาษาเฮาอันอีสานอีสานกับม้อยม้อยแล้วนี่ก็มันเป็นม้อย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 นะคะภาษาเขาทักทายกันเนาะพี่น้องคะเอาไปเดินต่อไปจ้ะมันก็บ่มีอีหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราก็มักเดินชมหมองหันมองนี่เบิ่งหมองหันมองนี่เบิ่งจุดนั่นจุดนี้เนาะค่ะเนาะถามว่าเป็นที่จุดเก่าแก่เป็นเก่าแก่แบบที่ดั้งเดิมของเก่าก็แม่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นอยู่ในเขตหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่จะมีอะไรที่แบบว่าที่มันเก่าแก่ผสมผสานเข้ากับหมู่บ้านเป็น unseen ของหมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังโรงแรมอันนี้ที่เห็นนี่แหละค่ะที่วิไลพามาเบิ่งนี่แหละค่ะเพราะว่าวิไลกับพ่อใหญ่จอดอยู่หมองลานจอดรถตรงนั้นนะโรงแรมเนาะค่ะสามารถจอดได้โดยไม่เสียค่าจอดแล้วค่ะเราก็พักนอนที่นี่เมื่อคืนนี้ค่ะ เราไม่ได้เสียค่าจอดรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าวิไลก็บอกแล้วว่ายามวิไลกับพ่อใหญ่เที่ยวก็คือว่าบ่ได้ไปเสียในแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะถ้าเราเข้าไปในเมืองจริง ๆ เราถึงจะไปเสียค่า นอนที่แคมป์เนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราอยู่เขตนอกในเมืองเราก็จะพักตามทุ่งตามนาพักตามที่ลานจอดรถไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แดดกำลังจะออกนางกำลังจะบานนะคะพี่น้องค่ะดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยค่ะ โคขุด โคขุดโคขัดโคขุด ซื้อมันซื้อดอกโคขุดคือโคขัดนี่แหละโคขุดเอาดอกโคขัด โคขุดเสียดังเกอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ผัวสุคน ผู้เจ้าได้ยินข่อยบ่ ข่อยได้ยินเจ้าอยู่
Echo, das ist ein Echo-Automat. Echo, Echo, Kuckuck, Kuckuck.
นี่ก็เป็นที่รายการเขาเขียนไว้เนาะบางหม่องเปิดบางหม่องปิดนะคะพี่น้องคะเพราะว่ามันเป็นโรงแรมเก่าแก่เนาะค่ะเนาะวิไลคิดว่าบางห้องบางห้องบาง room หรือว่าบาง Zimmer เขาจะเปิดไว้สำหรับแบบว่ามีงานตรงมีงานแต่งหรือว่ามีงานอีหยังเขาสิแบบจองจัดงานเลี้ยงประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นโรงแรมเก่านะคะเนาะ นั่นออกมาแล้ว <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะเดินชมเดินเล่นเดินชมสถานที่เนาะค่ะเนาะพอไงแล้วอยากเดินอยากชมกะ เดินไปน้ำเล่าสายวาล่ะพี่น้องคะเพราะเขาเจ้าก็เดินหลายอยู่ค่ะเขาเจ้าเดินเบิง เราก็จะเดินทางต่อค่ะไป เดี๋ยว
Nein, das gibt's nicht.
<laughs> เราก็จะเดินทางต่อค่ะ ไปที่รถพะเยเดินชมสถานที่มันเป็นโรงแรมเก่านะคะ พี่น้องคือว่าล่ะคือบอกอ้ายที่รักนะเอ็นเถอะ
Den Bach wieder vergessen. Vorher habe ich Ihnen gesagt. Ich tippe, das ist der Münzelbach oder so ähnlich. Ich weiß es nicht. Der praktisch an der Burg vorbeiführt. Rechts der.